สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบขาวของสาวน้อยทำสวนนะจ๊ะ อันนี้เราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ หลาย คือหลายฝักมากแหละ แล้วเราก็มาขยายขยายต่อ เอามาโรยๆหวานๆไว้นะ กระเจี๊ยบที่เขาตัดปักชำได้นะจ๊ะ เนี่ยเขาสามารถตัดปักชำได้ ตัดยอดนี้ทิ่มลงดินเลย ตัดตัดใต้ข้อทิ่มลงดิน สามารถขยายพันธุ์ได้ กิ่งเนี้ยเหมาะมากเลย กิ่งเนี้ยเหมาะมากเลยที่จะขยายพันธุ์ ตัดใต้ข้อทิ่มลงดินไป กดดินให้แน่นๆ นะจ๊ะ บำรุงไม่ยากนี่ น้ำหมัก เศษอาหาร ตักมาหนึ่งกระบวย แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มๆเนี่ยสี่สิบห้าสิบลิตร แล้วก็คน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 นี่เลย นี่ ช่วยไล่แมลงได้ด้วย น้ำหมักเศษอาหารช่วยไล่แมลงได้ นี่นะ อุ้ยงาม นี่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู เห็นปะ เนี่ย นี่ก็พริกขี้หนู หวานเลยนะ เด็ดเด็ดพริกอย่างเงี้ยเด็ดนะ เด็ด เด็ดอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็เอาลงดินเลย เนี่ย ใส่ถุงมือด้วยนะ เดี๋ยวแสบ เห็นป่ะ เราก็จะมีพริกขี้หนู กินได้เรื่อยๆ อยู่ใกล้น้ำหมักด้วยยิ่งงาม นี่แกะแกะเม็ดอย่างเงี้ย แล้วก็หวานๆเลยโรยไว้ เมล็ดพันธุ์แข็งแรงเดี๋ยวงอกมาเอง ปลูกได้ต้องขยายเป็น โอ้โห เยอะแยะแป๊บลมเลยว่าจะเอาอัญชันออกแล้ว เดี๋ยวจะไปตัดอัญชันของพิติศอัญชันสีขาว เลยดีดี อัญชันสีขาวของพิติศสุปราณีวรกากิจ เราไปปลูกไว้หน้าบ้านนะนะ ใครที่อยากจะได้อัญชันสีขาวก็ไปเก็บเมล็ดพันธุ์หน้าบ้านได้เลย ตรงข้าม เอามาโรยๆหวานๆไว้ ออกยังออกยัง ดูสิ ดูสิ ออกยัง อ่า นี่มะเขือเปราะ มะเขือเปราะ อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำติดนะ หลายคนก็ยังไม่รู้นะว่ามะเขือเปราะ พวกตระกูลมะเขือเนี่ยตัดกิ่งตัดใต้คอทิ่มลงดิน กดดินให้แน่นๆ ขยายพันธุ์ด้วยการตัดกิ่งปักชำได้ โอ้โห งามของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเนี่ย โสมไทยกินบำรุงกำลังได้ดีมาก ออยู่กับพี่ยุ้ย พี่ที่บริษัทที่น่ารักของเรา อ่อมแซบอ่อมแซบ โอ้ย มีกินเยอะแยะแล้วแป๊บเป็นลมเลยเนี่ย เข้าใจไหมปลูกครั้งเดียวขยายได้ไม่รู้จบเนี่ย พอเมล็ดพันธุ์ร่วงตรงไหนเกิดตรงนั้นแหละ ถ้ายังไม่มีเมล็ดพันธุ์ก็นี่ ตัดแล้วก็ทิ่มลงดินเขาเป็นพืชอวบน้ำนะโสมไทยเนี่ย กินแล้วบำรุงกำลังได้ดี อ่อนเพลียนะทิ่มไปเลยเนี่ย ผักเป็ดญี่ปุ่นก็เช่นกันปลูกเอาไว้ นี่เอาจิ้มไปอย่างเงี้ยเนี่ย ขยายพันธุ์ง่ายๆเลย พอดีเห็นแล้วก็พามาดู อุ้ย มะเขือมะเขือมะเขือ ไปซื้อจากตลาดมาชอบกินมะเขือพันธุ์อะไรไปซื้อจากตลาดมาแล้วบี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 เอาเม็ดมาบีบีไม่ต้องไปซื้อเป็นซอง เอาเม็ดมาบีบีแล้วก็วนผ่านโรยไว้ดูแลให้ดีๆนะ มะเขือเทศเนี่ยต้องพยายาม เอ่อให้น้ำหมัก ผักพืชผักขมๆเนี่ยถ้าดูแลดีๆก็จะได้กิน ยิ่งในช่วงฤดูร้อน ใส่น้ำหมักเศษอาหารเอาไว้ พยายามดูแลอย่าให้เขาเนี่ยอย่างเงี้ย โรคภัยไข้เจ็บของมะเขือนี่เยอะอยู่ เด็ดออก อาการไม่ดีก็เด็ดออก เข้าใจไหม อืมอยู่ในกระถางหม่องนี้แหละ ขึ้นยังงอกยังเอ้ยที่โรยไว้งอกแล้วโหระพา ป้าป้าเราชอบกินโหระพา เลยต้องปลูกไว้เยอะๆไปละ พามาดูเฉยๆงามไหมเนี่ยอ่อนด้วยนะ เด็ดไปได้แล้ว นี่ เก็บ ผลผลิตกินได้แล้ว จริงก็ต้องตัดนะ ต้องใช้ตัดอันนี้พอดีมือเดียว กรอบแล้วเนี่ย อันนี้เอาเก็บไว้ทำขยายพันธุ์ต่อ อุ้ยชอบกินจังเลย เขาขับพยาธิตัวจี๊ดได้ด้วย เนี่ยกรอบเอาเล็บจิกก็อันนี้ละ เห็นฝักใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะแต่เขายังอ่อนอยู่นะ เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย อ่อน อร่อย ไปละ เดี๋ยวถ่ายคลิปสั้นก่อน ดอกกระเจี๊ยบ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องไว้นะจ๊ะทุกคน แค่นี้นะ อ้าวลืม